แฟนๆนางงามส่งแรงเชียร์สนั่น อุ้มทวีพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม บินลัดฟ้า ชิงมงสวยฉ่ำเดินแบบชุดเวียดนาม แฟนนางงามคงไม่พลาดเชียร์อุ้มทวีพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เชื่อได้ว่าแฟนนางงามคงส่งกำลังใจให้แบบถล่มทลายเนื่องจากสาวอุ้มเป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงมงกุฎบนเวทีระดับโลก มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนาม ล่าสุดสาวอุ้มทำให้แฮชแท็กพุ่งติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เป็นเพราะแฟนคลับที่ ชื่นชมและส่งกำลังใจให้สาวอุ้มในงานครั้งนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว มาในชุดสีแดงที่ชับผิวของเธอมากหน้าผมจัดเต็มพร้อมข้อความว่ารู้สึกมันชลังแปลกๆชอบอ่ะ